สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ พี่ดาแม่นปัวนะคะพี่ดาแม่นปัวจะมาพูดเกี่ยวกับราศีพิจิกนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ นะคะก่อนอื่นเลยก็คือจะมีเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพร่างกายนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่ดาขอกดคนละ1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ดาแม่นปัวนะคะพี่ดาจะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ใครที่กดแชร์ กดติดตามกดไลค์ให้พี่ดานะคะ ขอให้รวยรวยรวยนะคะ นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เรื่องการงานอันดับหนึ่งนะคะ คือการงานของคุณช่วงนี้จะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ การเดินทางของคุณถือว่าโชคดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้คุณนะคะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ที่คอยสนับสนุนคุณอยู่นะคะ โดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะคะ จะคอยให้การสนับสนุนคุณดีมากนะคะ สำหรับเรื่องการงานนะคะ การเงินนะคะ การเงินของคุณนะคะในช่วงต้นเดือนนี้นะคะของเดือนตุลาอาจจะติดขัดไปมั่งนะคะ แล้วประมาณกลางๆเดือนไปแล้วนะคะ คุณกำลังปวดหัวเรื่องการเงินนะคะ แล้วพอกลางเดือนไปแล้ว คุณจะโล่งโปร่งนะคะ ทุกอย่างคลี่คลายไปแบบสบายนะคะ ถ้าคนที่เสี่ยงโชคนะให้เสี่ยงกับเพศตรงข้ามนะคะ ถึงจะมีโชคมีลาภนะคะให้ติดไว้บ้างเล่นพอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับลอตเตอรี่นะคะ ความรักของคุณช่วงนี้คุณต้องมีเกณฑ์เดินทางนะคะว่าออกต่างจังหวัดนะคะไปไหว้พระทำบุญนะคะ แล้วความรักของคุณนะคะจะเป็นอะไรที่มาช่วยเกื้อหนุนเรื่องการงานการเงินนะคะ ได้ดีมากเลยนะคะอาจจะคุยกันอาจจะไม่ถูกหูกันหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่า คุณไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ ช่วงนี้นะคะของเดือนตุลาถือว่าโอเคเลยค่ะนะคะสุขภาพร่างกายที่ควรระวังนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับคนที่เป็นความดันให้ระวังวูบวาบได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีปวดหัวมั่งเล็กน้อยนะคะนะคะ หลังก็ควรระวังมั่งอยู่ดีๆมันจะแป๊บขึ้นมานะคะสำหรับสุขภาพร่างกายนะคะ สิ่งที่พี่ดาจะแนะนำในวันนี้นะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ คุณต้องไปล้างห้องน้ำนะคะ ที่วัดนะคะ หรือสถานธรรมที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะคะ ที่คุณนับถือนะคะ แล้วปล่อยปลานะคะ ปล่อยปลา17 ตัวนะคะ ปลาหรือนกก็ได้นะคะ จะมาเสริมดวงและเปิดทางแสงสว่างให้คุณนะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักสุขภาพร่างกายที่มันหนักก็จะผ่อนคลายให้เบาขึ้นจนถึง คุณแบบสบายตัวสบายใจได้เลยนะคะ เดือนตุลาคมนี้นะคะ นะคะพี่ดาขอขอบคุณนะคะ ท่านใดที่กดแชร์ให้พี่ดานะคะ แล้วก็มาฟังคลิปพี่ดาในวันนี้นะคะพี่ดาก็ขอให้รวยรวยรวยทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ